กลับมาช่วงนี้มีความสนุกของละครอีกเรื่องมาให้ชมกันไปชมกันเลยครับ
ละครแคนสองแผ่นดินคืนนี้ความมันดุดันยิ่งกว่าเดิมค่ะ เข้าสู่โค้งสุดท้าย การไล่ล่าและการแย่งชิงขุมทรัพย์ยิ่งสนุก สัปดาห์ที่แล้วคว้าเรตติ้งไปถึง ห้าจุดหนึ่ง เหล่านักแสดงและทีมงานก็ดีใจกันหนักมากค่ะ
สวัสดีครับ โอ๊ต ชาคริตนะครับ ก็วันนี้ก็อยากจะมาขอบคุณ แฟนๆละครแคนสองแผ่นดินทุกๆคนนะครับ ที่ทำให้เรตติ้งของละครเรื่องนี้ขึ้นมาแตะห้าแล้วตอนนี้ก็ดีใจครับ แล้วก็อยากจะขอบคุณแทนทีมงานคนอื่น แล้วก็นักแสดงท่านอื่นด้วยนะครับ ว่าทุกคนดีใจกันมากๆ แล้วก็รู้สึกแบบหายเหนื่อยที่ทุกคนชอบละครเรื่องนี้ แล้วก็อยากจะฝากหลังจากนี้อีกด้วยนะครับ ไปถึงตอนจบเลย อย่าเพิ่งทิ้งกันแล้วรับรองว่าหลังจากนี้มันมันมีเนื้อเรื่องที่เข้มข้นมากกว่านี้อีกแน่นอนครับ รับรับรองว่าไม่ผิดหวังแน่นอนครับ
และคืนนี้มามันกันต่อสองพระเอกโอ๊ต ชาคริตและริส วิชญพงศ์จะต้องช่วยกันบู๊เพื่อชิงตัวประกัน ฉากบู๊แน่นๆตะลุมบอลกันในโกดังร้าง หนุ่มๆบอกว่าเป็นการบู๊ที่สนุกมาก ตัวละครเยอะต้องดูจังหวะกันดีๆค่ะ ชมแคนสองแผ่นดินกันต่อคืนนี้นะคะ